สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่สาววันนี้แม่บ้านนะคะพี่ๆพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ 0849158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่ขารอบเย็น1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ๆถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขที่1เป็นพระร่วงนะคะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่หมายเลข1นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ พระร่วงหลังรางปืนเนื้อชินเก่าๆนะคะพี่300บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1ค่ะ หมายเลขที่2เป็นขุนแผนเคลือบค่ะพี่ ขุนแผนเคลือบเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋า5โมงเย็นเนาะพี่เนาะมีนัดกันนะคะพี่จ๋ารอบเย็นของเรา1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ขุนแผนเคลือบหมายเลขที่2 300บาทค่ะ หมายเลข3เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ ด้านหลังมีแร่โรยประปรายนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข3แบ่งปันอยู่ที่300บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะพี่ หลวงพ่อคงนะคะพี่จ๋าวัดวังสับพรสค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่4นะคะพี่ เก่าสวยหมายเลข4 300บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋า พระปิดตามีร่องรอยการลงรักเบาๆน่าจะเป็นผงนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าปิดตาเก่านะคะพี่ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกค่ะหมายเลขที่5นะคะพี่จ๋า300บาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะหมายเลขที่6ค่ะเป็น ขุนแผนไข่ผาซีกเนื้อดำนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่ค่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าขุนแผนไข่ผาซีกหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่300บาทหมายเลขที่6ค่ะ นี่ค่ะอ่ะหมายเลข7เป็นเหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรีค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะพี่จ๋ารุ่น1เป็นเหรียญมหาลาภนะคะพี่ หมายเลข7ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300บาทปีพ.ศ. 2518ต่อโค้ดชัดสวยค่ะพี่ อ่ะหมายเลขที่8เป็นพระ สมเด็จหลวงพ่อกวยออกวัดหนองอีดุกนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่สมเด็จข้างเม็ดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะพี่ออกวัดหนองอีดุกนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันที่300บาทหมายเลขที่8นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่9เป็นสมเด็จขี่สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะพี่สมเด็จขี่สิงห์พ่อกวยเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงเก่าๆนะคะพี่อ่ะด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่จ๋าสมเด็จขี่สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะพี่หมายเลข9ค่ะหลังยันชัดสวย300บาทค่ะหมายเลขที่10นะคะพี่จ๋า10เป็นเขี้ยวแกะรูปเสือค่ะพี่เก่าๆฉ่ำๆอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเขี้ยวแกะนะคะพี่รูปเสือค่ะเก่าฉ่ำสวยนะคะพี่จ๋าเนื้อฉ่ำๆเลยค่ะพี่นี่ค่ะเหมือนมีอุดอยู่ตรงใต้ฐานนะคะพี่อ่ะเขี้ยวแกะหมายเลขที่10นะคะพี่จ๋า300บาทค่ะพี่11นะคะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่จ๋าขุนแผน พายกุมารหลวงปู่ทิมนะคะพี่อ่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่จ๋าหมายเลข11ค่ะขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการฝังตะกรุดนะคะพี่หมายเลข11มีฝังตะกรุด5ดอกขุนแผนองค์เล็ก300บาทค่ะหมายเลข12เป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะพี่เก่าสวยนะคะด้านหลังมีอักขระลายยันต์ค่ะพี่ฝังตะกรุด1ดอกค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค300บาทหมายเลข12ค่ะหมายเลข13เป็นเหรียญหลวงพ่อทุ่มนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทุ่มนะคะพี่ อุปุทุมโมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทุ่มพัทลุงนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้หลวงพ่อทุ่มค่ะ รุ่นสร้างหอระฆังพัทลุงนะคะพี่จ๋าต่อโค้ดเลข2ค่ะพี่แบ่งปันพี่ๆที่300บาท2องค์500บาทหมายเลข13ค่ะ 14เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อนะคะพี่หลวงพ่อกลั่น2469นะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่เหรียญหนานะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่หลวงพ่อกลั่นค่ะเป็นพิมพ์2หน้า300บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข14ค่ะ15นะคะพี่สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีบอกหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เป็นเนื้อผงน้ำมันเก่าๆค่ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีหมายเลข15 300บาทนะคะพี่อ่ะ16เป็นกุมารทองนะคะพี่จ๋ากุมารทองดูดรกนะคะพี่หลวงปู่ชื่นนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ชื่นวัดตาอีบุรีรัมย์นะคะพี่มีได้สายสิญจน์ผูกมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า กุมารทองดูดรกหลวงปู่ชื่นนะคะพี่300บาทค่ะ องค์เล็กนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการอุดหมายเลข16ค่ะอ่ะ17เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่เก่าสวยค่ะ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ที่300บาทหมายเลข17ค่ะ เนื้อดินพ่อปานนะคะพี่จ๋าอ่ะ18นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ ปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าหลวงปู่สุขค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานหมายเลข18เก่าสวยนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะอ่ะหมายเลข19นะคะพี่ อ่ะหมายเลข19นะคะพี่จ๋า เหรียญเสมาปู่ทวดปี08นะคะพี่เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญปี 2508 ค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทีมงานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมปี08ค่ะ300บาทหมายเลข19ค่ะพี่20เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะพี่หมายเลขที่20ค่ะ ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่แม่บ้านใช้เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวค่ะพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือทักไลน์นะคะพี่อ่ะ21เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปี18ค่ะพี่ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี 2518 ค่ะ เสมาปู่ทิมปี 18 นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาทค่ะพี่2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าอ่ะ อ่ะหมายเลข 22 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะคะพี่ปู่ทิมเจริญพรบนนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะเป็นเหรียญปี 2517 ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่300 บาทค่ะพี่หมายเลขที่ 22 นะคะพี่จ๋า23 เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมค่ะพี่หมายเลข 23 ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าฉลองสมณศักดิ์นะคะพี่ปู่ทิมแบ่งปันอยู่300 บาทค่ะพี่หมายเลขที่23 นะคะพี่จ๋า24 เป็นพระร่วงนะคะพี่พระร่วงหลังลิ่มค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ เนื้อชินเก่าๆนะคะพี่จ๋าเป็นพระร่วงหลังลิ่มนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาท2 องค์500 บาทค่ะ 0849158065 นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่ 25 เป็นเหรียญจอบใหญ่ค่ะพี่จ๋า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินหน้าตาชัดสวยนะคะพี่เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลข 25 นะคะพี่จ๋า300 บาท2 องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่อ่ะ26 เป็นจอบเล็กค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข 26 ค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่เก่าสวยค่ะอ่ะ27 เป็นรูปหล่อค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่มาในเลี่ยมค่ะพี่ รับไปพร้อมใช้นะคะจะเป็นการเลี่ยมใช้งานนะคะพี่ นี่ค่ะรูปหล่อนะคะพี่จ๋าหมายเลข 27 300 บาท2 องค์500 บาทค่ะ 28 นะคะพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นรูปเหมือนปู่ทิมมีร่องรอยการฝังพลอยนะคะพี่ อ่ะขุนแผนปู่ทิมหลังฝังพลอย300 บาทนะคะพี่จ๋า2 องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ29 นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่จ๋า พ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่เหรียญหล่อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาหมายเลข 29 300 บาทค่ะ30 เป็นพระหูยานนะคะพี่จ๋า พระหูยานเนื้อชินนะคะพี่ เก่าสวยค่ะแบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋า 0849158065 นะคะพี่พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะอ่ะหมายเลขที่31ค่ะพี่ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋า อ่ะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่หลวงปู่บุญค่ะปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะพี่หมายเลขที่31นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะ32นะคะพี่จ๋าเป็นพระวัดจุลามณีนะคะพี่ พระวัดจุลามณีค่ะพี่จ๋า300บาท2องค์500บาทนะคะพี่เป็นพระเนื้อดินวัดจุลามณีค่ะ เก่าสวยนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่33เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่ามีร่องรอยการลงรักแดงๆดำๆแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทหมายเลข33ค่ะ34นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่มีร่องรอยการแตกลายงาทั่วองค์เก่าสวยค่ะ1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่0849158065นะคะ ส่งปลายทางส่งฟรีนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะหมายเลขที่35เป็นสมเด็จนะคะจ๋าเป็นเนื้อหาแบบสีฟ้าๆมีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข35นะคะพี่จ๋า300บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะ แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่35 300บาทค่ะ36เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นด้าย300บาทนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นด้ายนะคะพี่จ๋า แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่เก่าสวยหมายเลข35ค่ะ สมเด็จเส้นด้ายหมายเลข36นะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ37นะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งนะพี่นะกิ่งจปพปรค่ะพี่72พรรษานะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้นะคะพี่พระกิ่งพปรค่ะพี่จ๋ามาในกล่องนะคะพี่อ่ะแม่บ้านให้ชมองค์พระนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นหมายเลข37ค่ะพี่ พระกิ่งนะคะพี่ขาพปร72พรรษาค่ะพี่ ด้านหลังมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลข37นะคะพี่มาพร้อมกล่องค่ะใต้ฐานมีอักขระลายยันตัวหนังสือประมาณนี้ค่ะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทมาในกล่องนะคะพี่จ๋าพระกิ่ง72พรรษาพปรค่ะพี่ วันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่จ๋าช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่จ๋าสนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพื่อนๆด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า